ครับที่นี่สถานีรถไฟยะลาครับ นี่คือรถด่วนพิเศษครับ ขบวนหมายเลขสามสิบแปด สุไหงโกลก ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ครับ ช่วงนี้รถไฟจะมาจอดเทียบที่ชานชาลาจังหวัดยะลาครับ ครับ เรามาดูวันนี้ครับรถไฟจะลากกี่โบกี้ครับวันนี้ครับ มาดูพร้อมๆกันครับ นี่รถด่วนพิเศษครับ สามแปด สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์ ขามาก็จะเป็น ด่วนพิเศษสามเจ็ด ครับมาดูเขาจะลากกี่โบกี้วันนี้ครับ
โปรดทราบนะคะขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนำสิ่งที่สามแปดต้นทางสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์มีตั๋วโดยสารบนขบวนรถเที่ยวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถด้วยเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ โปรดทราบนะคะขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนำสิ่งที่สามแปดต้นทางสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์มีตั๋วโดยสารบนขบวนรถเที่ยวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถด้วยเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ